Doingern channel สวัสดีครับชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้เราจะมา หยอดข้าวกันนะครับ เป็น นาแห้ง ก็ไม่เชิงว่านาครับเป็นที่ลุ่ม ที่ลุ่มน้ำครับ พอฝนตกชุกๆน้ำมันก็จะแบบเจิ่งนองน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับเราก็ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ นี่เราก็จะเอาข้าวมาปลูก ที่ให้ดูนี่คือเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใช้แรงงานคนยุ ใช้แรงงานคนยุ ในการหยอดนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ การทำงานก็คือ เราจะเอาเมล็ดข้าวนะครับใส่ ใส่ในนี้ครับข้าวที่เราจะหยอด ใส่ที่ ที่ใส่ข้าว เสร็จปุ๊บ การทำงานของมันคือถ้าเรายุไปครับวงล้อมก็จะหมุนไปข้างหน้า หมุนไปเรื่อยๆนะครับฝั่งนี้ มันก็จะเป็นลูกกลิ้ง พอหมุน พอหมุนมาถึงลูกกลิ้งตัวนี้ครับ ขามันก็จะเตะ แมบทำให้ทำให้ปากมันอ้านะครับ ปากเป็ดมันอ้า ข้าวมันก็จะหล่นลงมาในรูนี้ครับ เม็ดข้าวก็จะหล่นลงมาใส่รู พอผ่านไป ผ่านลูกกลิ้งไป มันก็จะ ปิดอัตโนมัติโดยสปริง นี่ครับ มาปุ๊บ ต่อไปก็อ้า อ้าแล้วก็ปิด ตัวนี้ก็เตะใหม่ก็อ้า ก็ปิดข้าวมันก็ไหลลงไหลลงทีละหลุมละหลุมละหลุม ก่อนหน้านี้คือตัวนี้มันก็คือเป็นตัวที่ทำทำให้ดินเป็นรู เพื่อที่ให้ข้าวจะไหลลงไปอยู่ในรูได้นี่ครับ มันก็จะปักดิน ปักดินลงไปชึบดินก็จะอยู่ประมาณนี้ พอมาถึงนี่ลูกกลิ้งปุ๊บ ก็เตะ ให้ปากอ้าแม่ดินมันก็จะ ถูกอ้าด้วยตัวนี้ แล้วข้าวก็จะหย่อนลงไป ครับ เป็นการ เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการของเครื่องหยอด ซึ่งก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด แปดปากนะครับในการ หนึ่งรอบ ซึ่งถามว่าแล้วข้าวมันจะลงสักประมาณกี่เม็ด เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็นี่ครับ กลไกก็คือ โดยตัวนี้ มันก็จะมีล้อบังคับเฟือง ภายในครับ ข้าวมันก็หล่นมา นี่ครับ หล่นมาอยู่ในร่องนี้ นี่ครับ ทีละประมาณ แปดถึงสิบ เม็ด น่าจะได้ครับ แล้วก็ผ่านช่อง ลงไปยังปาก เป็ด นี่ครับ นี่มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ นะครับถ้าเราหมุนล้อก็จะหมุน นะครับหมุนไปเรื่อย นี่ก็คือการทำงานของมัน เป็นเครื่องทุ่นแรงชนิดหนึ่งครับ ก็ ราคาประมาณ พันห้าถึงสองพัน ครับแล้วแต่ยี่ห้อ ก็ ใช้ได้ครับ ทุ่นแรงในการหยอด หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู การทำงานของมันเลยครับ เรามาดูเม็ดข้าวกันครับ แต่ละหลุมที่ มันหยอดลงไปครับ ก็ก็จะลึกพอสมควรครับ เห็นไหมครับ พอเขี่ยๆขึ้นมาก็จะเห็นเม็ดข้าวเป็นสีขาวๆนะครับ ประมาณ แปดถึงสิบ เม็ดอยู่ข้างในดินนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ การปลูกข้าวของเรา ครับ ก็ไม่มากครับ ปลูกไว้กิน เป็นที่ลุ่มครับนู่นข้างบนเป็นที่ดอย เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลลงมาลงมาลงมารวมๆกันนี่ครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับน้ำ ถ้าฝนตกหนักๆก็จะแฉะเต็มไปด้วยน้ำครับ ซึ่งเราปลูกพืชอย่างอื่นก็ไม่ดีเท่าข้าว เลยปลูกข้าวดีกว่า ก็เดี๋ยวรอข้าวขึ้นครับ ยังไงจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับที่รับชม ยังไงก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ